อะหยัง
บ่รอดิ้นวะ
อืม
สำบายเนาะพอดีเราเองบ่ได้ซื้อ
สบายเลย
เอ้ย สิคุยเลยนะเอ้ย ทำไมลุงถ่ายหน่อยไว้นี่ เอ้ย
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ห่วมสุขห่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอายและน้อง บาดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียง
อ่ะทักทายสบายดียามแลงๆนะทุกคน มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านนาเนาะ บ้านนาเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนทุกคน สิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศทางชนบทเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปไปเลาะบาดนี้ อันนี้ก็แม่นว่าค่อยค่ำลงแรงแล้วทุกคน ตะเวนก็สิตก ภาพบรรยากาศยามแลงก็ช่วงนี้ก็อยากเงียบๆแน่ทุกคน ว่า คนเขาออกให้ออกหัวออกสวนเนาะ เขาจะเดินกลับเข้ามา อันนี้จะเป็นฮ้านเพื่องของเทศบาลนะทุกคน เขาสิเฮ็ดปลูกฮ้านเพื่องอยู่นอกบ้านเนาะอยู่นอกเฮือน เพราะว่า ยามมื้อแลงมาก็เจ้าก็สิไล่งัวไล่ควายเข้าแลกเนาะทุกคน เจ้าสิเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังไว้ ยาม งัวควายเข้าแลงมาเขาก็สิอัดหัวไว้เนาะ เอ่อถือว่า เป็นการเก็บเนาะเป็นเก็บขี้อันงัวขี้ควายไว้ทุกคน อันนี้เป็นประโยชน์ได้ทุกคนเลยเพราะว่ายามให้ยามหน้าเขาก็เสียไปใช้ให้ใช้หน้าเนาะ แล้วก็ซุมื้อนี่เขาซื้อทุกคนเป็นราคาเป็นเงินหมดเขาเก็บขาย บรรยากาศยามแลงๆ
อะหยัง
บ่รอดิ้นวะ
อืม
สำบายเนาะพอดีเราเองบ่ได้ซื้อ
สบายเลย
เอ้ย สิคุยเลยนะเอ้ย ทำไมลุงถ่ายหน่อยไว้นี่ เฮ้ย มือไหนมือไปชอดอันไหน
ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแห
ทุกคนสังเกตเบิ่งเนาะ ตามหมู่บ้านนี่ ตามที่ค่อยเข้ามาสังเกตนี่สิเห็น มีคู่บ้านเลยทุกคนเพราะว่าขี้งัวขี้ควายเขาสิเก็บไปเนาะ เวลายามให้ยามหน้านี่ก็เจ้าเสียลงใส่ให้ใส่หน้าได้ทุกคนถือว่าเป็นปุ๋ยธรรมชาติเนาะ ประหยัดรายจ่ายทางปุ๋ยเคมีทุกคนอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างนะ ของคนทางนอกเนาะทางชนบทเฮานี่ แตกต่างกันก็ในเมืองทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆทุกคนนะเพราะว่าที่แตกต่างกันนะทุกคนแตกต่างกันอยู่ในเมืองเนาะ มันสิเงียบเนาะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลบ่หรืองานบุญงานอย่างที่ว่าที่เห็นคนอยู่ละแต่ว่าถ้าเป็นปกติแบบนี้ก็แม่นว่า เขาเจ้าสิไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวนเขาเจ้า คนที่บ่ค่อยอยู่บ้านคนยามมื้อค่ำ มื้อค่ำจังสิกลับเข้าบ้าน เออนี่เป็นเหือเลยทุกคนเหือเก่าเนาะ ว่าหมู่บ้านนี้เป็นว่าอยู่ติดริมน้ำทุกคนเพราะว่าเป็นหน้าพ้นน้ำที่ท่วมนะบ้านกับเจ้า พาหนะที่ว่าการเดินทางหน้าพ้นแม่นว่าสิใช้เหือทุกคน ใช้เหือในการเดินทาง
เป็นดาวอยู่เวียงวังทอง คงลืมอ้ายแล้วละน้อง
เฮ็ดเพียงนี้
ลืมทุ่งท้อง
เฮ็ดเพียงก็ได้ว่าเฮ็ดกี่แรงแปลงกระโตก
เฮ็ดนะเฮ็ดกระตุก
เออ
ได้อยู่เวียง
แปลงไม้เนาะมันหักเนาะ
เออมันฮักมันโชค
เออ
หักเอา
<laughs> แม่นนะเฮ็ดเป็นเฮ็ดเอา มาซ่อมแซม
มาแต่ชาย
โอ้ยรอลิด รอลิด คุณสังเกตเนาะ ที่ว่าหมู่บ้านนี่สำบายเลยทุกคนเพราะว่า เป็นปุ๋ยเป็นอย่างนี้มันก็เจ้าสิใช้ทาง เป็นมูลหรือว่าเป็นขี้งัวขี้ควายนะทุกคน ก็เจ้ายามช่วงหน้าแล้งนี่ก็เจ้าก็สิเก็บไว้เนาะนี่ สังเกต ถ้าเป็นหน้าฝนแล้วก็เจ้าก็สิใช้ชอบ เอาไปห้วยใช้หน้าทุกคน ถือว่าปลอดสารพิษนะ
บ้านนอกคนจนหน้ามนบ่สนใจแล บ้านนอก บ่มีดอกแอ มีแต่ก็เพียงสายลม
หมู่บ้านกับเจ้านี่สิแม่นว่าติดอยู่ธรรมชาติแท้นะทุกคนนะเพราะว่า รอบๆเนาะรอบๆหมู่บ้านนี่มีแต่ภูแต่ผาทุกคนแม่นว่าอยู่ใจกลางแม่นบ้านเนาะ เป็นผาเป็นภูอ้อมทุกคนเนาะสิให้ทุกคนสังเกตเบิ่ง อันนี้แม่นว่าห่างไกลจากบ้านประมาณบ่ฮอดหลักเลยทุกคนนะ ประมาณสองร้อย สองร้อยเมตรเนาะห่างจากกันใจกลางหมู่บ้านถือว่า หมู่บ้านนี่แม่นว่าอยู่ติดกับภูกับผาเลยนะ ถือว่าอยู่กับธรรมชาติเลย อันนี้ก็จะเป็นห้วยเนาะ ห้วยเป็นครัวข้ามบ้าน ถ้าเป็นว่าหน้าโพนสิมีน้ำทุกคน หน้าแดงสิบ่มีหน้าโพนสิมีน้ำเจ้าต้องได้ใส่ขัวนี่ ทุกคนสังเกตเนาะ หมู่บ้านนี่มักมีนี่หลายเลยทุกคนเกือบคู่หลังคาเฮือน ก็จะปลูกไว้กินเนาะ เฮือนหนึ่งสิมีอยู่สองสามต้นบุรุษสามต้น เอ่อมักมีเนาะ ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะทุกคนนะ เป็นมักมีเอ่อมักน้ำนมเนาะก็เจ้าสิปลูกเกือบคู่หลังคาเฮือน เป็นพื้นเป็นรั้วที่ว่าชาวบ้านก็เจ้าที่ว่าเกือบคู่หลังคาเฮือนก็เจ้าเก็บตุนไว้เนาะถ้าเป็นหน้าโพนนี่สำบายทุกคน หายห่วง เพราะว่าหน้าโพนมันสิหาพื้นหารั้วยากแต่ก็เจ้าก็ต้องเก็บกักตุนไว้ ถือว่าสำบายเนาะใช้วัสดุจากธรรมชาติ เฮ็ดหยัง <coughs> เอ้ย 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 เกิดญาติเนาะ นะข้างหน้าก็จะเป็นวัดนะทุกคนว่าทุกคนไปเลาะเบิกเนาะวัดประจำหมู่บ้านอ่าบ้านนาทุกคน อันนั้นแม่นว่าอันนั้นนะทุกคนนะที่ว่า ทุกคนเห็นนะมันโมเมนต์โมเมนต์ขัวนะเพราะว่า ก็เจ้าสิเฮ็ดรองท่อน้ำเนาะ ท่อน้ำ รองท่อน้ำเพราะว่าก็เจ้าดูดน้ำมาจากน้ำโดดนะ ดูดเข้ามาขึ้นวัดเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นก็สิดูดขึ้นใส่ทางใหญ่นะเนาะเพราะว่าไว้ใช้ ไว้ใช้ภายในวัดทุกคน อันนี้ก็เป็นหอแจกทุกคน อ่าเวลามีเวียกมีงานหมู่หรือว่างานบุญงานศีลหรือว่า งานประเพณีเนาะชาวบ้านเพิ่นก็สิมาประจำอยู่นี่ทุกคน เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ว่า ประจำวัดเนาะอีกแห่งหนึ่งที่ว่าสำคัญ เอ่อ มีงานเทศกาลงานบุญ ออกประชุมประชาเนาะหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิมาเต็มอยู่นี่เนาะเฮ็ดน้ำวัดน้ำวา อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ ทางพุทธก็สิแม่นเป็นกุฏนะ อ่าเป็นกุฏเนี่ยพ่ออยู่ทุกคน โอ้เพิ่นเฮ็ดใหม่ได้เนาะ อ่าเพิ่นเฮ็ดประตูโค้งใหม่ สร้างสองคนบ่ ว่าสร้างสองคนนี่บ่ <laughs> เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออเพิ่นเฮ็ดใหม่เด้อทุกคนนะแต่ก่อนค่อยมาเพิ่นยังบ่ทันก่อสร้างเนาะอันนี้สิเป็นประตูโค้ง ประตูโค้งเข้าวัด บ้านนาทุกคน อันนี้ก็สิเป็นแท่งน้ำนะทุกคนที่ว่าค่อยว่ามันมีท่อส่งนะที่ว่าเพิ่นดูดมาจากน้ำอ่ามาจากสายลำโดดทุกคนเพิ่นก็สิมากักไว้นั่น เวลาใช้ซอยนวัดเพิ่นก็สิใช้ น้ำในถังนี้แหละทุกคน ในทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะฮดฮดกัดแมงไม้นะทุกคน ฮดกัดแมงไม้เจาะมาก อันนี้ก็จะเป็นทางกุดเนาะ เอ่อเป็นกุดของ เนี่ยพ่อเนาะเดี๋ยวเพิ่นอยู่นี่ประจำอยู่นี่ ส่วนส่วนทางพุ่นก็สิเป็นว่า เป็นอะไร เฮือนบดเก็บของเนาะ เก็บของใช้ที่ว่าประจำวัดนะสิมีต้นมีหยังเนาะพาคนอยากไปเบิ่ง เพื่อสิเก็บเครื่องเก็บของอยู่นี่เป็นกระโตกเป็นซ้ำเนาะ เอ่อเป็นถ้วยเป็นบ่วง เอ่อเวลาเพียนบ่หรือว่าจังหันเช้า เอ่อแม่ข่าวหรือว่าแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ประจำบ้านเพื่อก็ เอาถ้วยเอาบ่วงอยู่นี่แต่งเนาะแต่งผ้าเพียนผ้าจังหัน ให้ยาคูในวัดคน ฮะทุกคนอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะ เอ่อทางชนบทหรือว่าทางบ้านนาเนาะที่ว่าค่อยมาถ่าย เอ่อมาถ่าย วิถีชีวิตหรือว่าทางบ้านเนาะ ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันวันนี้ค่อยกับซีได้กลับแล้วทุกคนนะ เอาฝากติดตามวิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบาย